ไม่ต้องอดอาหารนะ
ทำเป็นว่าเนี่ยเนื่องใน พระบรมราชวโรกาส กี่รอบของท่านเนี่ยถ้า ก็ถือเป็นพระราชอำนาจนะฮะอันนี้ เริ่มออกมาอ๋อเนี่ยก็เป็นมหากุศลนะเด็กๆก็ได้กลับไปเรียนหนังสือ อันนี้อยู่ที่พระเจ้าอยู่หัวนะฮะผมไม่ติดเพียงแต่ว่าถ้า ได้รับการ พระราชทานอภัยโทษเนี่ยผมขอเลยนะถ้าเป็นผู้ชายให้มึงบวช แล้วประกาศเลยว่า ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระเจ้าอยู่หัวถ้าทำได้อะก็ปล่อยมึงไป แล้วถ้ากลับมาทำอีก ก็ติดคุกอีก ส่วนพวกผู้หญิงอะมึงอย่าไปบนวัดชนะสงครามอีกนะแบบอีไมล์ใส่หน้านะมึงโง่นะ มึงไม่ต้องอดอาหารนะ ทิปของมึงอะนะกูเห็นในใบเสร็จมีมึงอดอาหารแต่มึงแดกน้ำพริกนรกกูเห็นไปดูใบเสร็จจริงๆเหมาะแล้วที่มึงแดกน้ำพริกนรกอะ จริงมันซื้อน้ำพริกนรกมึงจะกินมันยังเลือกได้ถูกเลยน้ำพริกนรก ไปดูดิ ในใบเสร็จอะ อะไรนะร้านค้าราชทัณฑ์น่ะ เขาต้องซื้อได้วันละ300 บาทใช่ไหม มันแดกน้ำพริกนรกบอกไม่ได้กินข้าว เหมาะ มึงต้องแดกน้ำพริกนรกอเวจีต้องเติมเข้าไปอีก รสพิเศษ น้ำพริกนรกอเวจีโลกัน เผ็ดนรกเงี้ย ตายไปหนึ่ง ผิดตรงไหนอะ จริงอะกูจริงใจอะ ตรงหน้าไม่ผิดกฎหมายนี่หว่าเป็นการแสดงเชิงสัญลักษณ์ไม่หนักหนาเท่าเผาสารกลาง <laughs> จะเข้าใจอย่างว่าทำไมผมมาถึงว่าท่านจันทร์ขึ้นก่อนเถอะครับผมก็เกรงใจท่าน <laughs> ว่าปลาใสเสร็จแบบนี้เดินลงไปก็มีหน้าจะไปพบพระได้หรอกที่ตีนบันไดเนี่ย